ก็ขนาดเว้ย ก็ขนาดเว้ยก็ขนาดเว้ย
เหนียววะเหนียววะเหนียววะ เหนียววะ
ห้าร้อยไหนเนี่ยห้าร้อยห้าร้อย
สิบต่อสิบสิบต่อสิบ
ไม่ได้เล่น
ต่อสิบแล้วต่อสิบแล้ว
ห้าร้อยไหนห้าร้อยไหน
ต่อสิต่อสิต่อสิต่อ
เหนียววะ
มันมาอยู่มันเมียอย่างนี้
ห้าร้อยไหน ห้าร้อยไหน ห้าร้อยไหน
สิบไปห้าสิบเด้อสิบไปห้าสิบ
ราคาไม่ไข่ไก่
เล่นอยู่จะได้ ได้ได้ได้เล่นได้เล่น
เดี๋ยวนี้แค่แค่สองร้อยสี่ร้อย
อยู่มาได้สิบเลยนะ อยู่มาจะได้นี่
ปวดเนาะ
สิบเลย อยู่ไม่ได้
แค่ตัวซิปไปดิ เอาเกี่ยวอย่าง ให้มึงซิปเกี่ยว
โอ้หน้าชี้หม้อแน่
มาพี่มันมัน
หัวได้หน้าสิก้อนนี่ก็หล่นกันเนี่ย
ยิงไม่อยู่ไอ้
โอ้หน้าชี้หม้อน่ะ
ซิปเนี่ย
ไปจะเอาได้ป่ะปันหนูเนี่ย
ไอ้จะห้องเอาได้ไหม
ราคาไปเร็ว
วางอย่างนี้มันเป็นเป้เหรอ
จะได้ไหมราคามัน
ขาแหมขาแหม
เร็วเร็วเร็ว
สองครั้งสองครั้งครับ
เร็วอยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวปิ๊กกันนี่
เดี๋ยวดี
เออสาวกลางไว้
เดี๋ยวปิ๊กเลย
เออ
ได้ละได้ละ
จักยังอ่ะ
ได้ละ
ไปละไปละ
ได้ละสิบละเออเอามาอยู่ได้ยังไง
เออ
เอาเลยเอามาลุดเลยเอามาลุดเลย
เขาหวังหน้าจี้มาจน
เยอะ
เอาตบบอล
เต่าประสบการณ์ที่ ที่เล่นไหมนะมีตำรา
หรือว่าจะประสบการณ์มาควางไว้นี่
ที่หายไปเยอะพอแล้ว นอกลงหรอ
จนจะนี่
โอ้ยจ้าหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปก่อนไปก่อน ตะแลมีที่ไรเลยนะ
จื้ออ่ะ
แม่ไปละตั้ง
ปากกาไว้ละปากกาไว้
ที่ปุ่งนะ
ที่ที่ใส่เลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยมีของอยู่มีของอยู่ ไปร้อย
จนเป็นสามคนเหรอ
เอ้า มันมากินกันมาโต้
ขนาดทำมาไปเองเอาไปต่อให้
เออแค่แค่ไปโต
โอ้ยเป็นสิบแล้วไปอยู่ได้
ถ้ามันหล่นจากกวางทิ้งทิ้งคว่ำถึงเหม่ถึงอย่างทิ้งขวางกูเลยมันก้านอ่ะ
เรียกพ่อเอง
เออทิ้งย่างไปเลย
มา
นี่มันซิปไปเลยวิน่ะเดะแข้งไปดิหล่นละไป เอาเตะหล่นละนั่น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 
อย่างเลย
เก็บขนาดนั้นคำเดียว เกี่ยวอ่ะเกี่ยวอ่ะ
ที่เดียวความซ้ำกัน
จืดปิกว่ะจืดปิกว่ะ
สีแห้งที่จะ จีเลยจะมัน
มาโลนเสื้อมาโลนเสื้อนะ
จีเลยจีเลยจีเลยเออจะมันบอลลนจะมัน เออจะบอลลนจะมันจะจะขามบอลลนแล้ว
มันมาโลนนะ
เปิดจอเป็นชิปเป็นนินจ้าทุกที
เนี่ย
เนี่ยอยู่บ่ได้เนี่ย
ไปแล้วจ้ะ
อยู่บ่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันโดนหากลางมัน
ก ล้องกล้อง
ถอดมาแล้วข้ามสลิง
กล้องกล้องกล้องข้างหน้ากันหรอปะ
นั่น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 
ได้ละแกนแกน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นนั่น
กล้องกล้องไอ้กล้องข้างหน้าครับ
นั่นนั่นนั่นโดนคนเดียวนั่น
เอออยู่บ่ได้ละ
กล้องข้างหน้าครับกล้องข้างหน้าครับ
อยู่บ่ได้ละเฮ้ย
เออ
ถอยสีบถอยสีบ
อย่าไปเสียพึก
วางอ้าผมได้
เออน้องแม่
หน้าไม่ไปค้ามได้ใดน้องเลย
โอ้โหพูดไปอย่างอยู่อีกเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
ยังครับยังยังไม่
ยังไม่ได้
เอาละเบาแมงแม่ละเบาแมงแม่ละ
เดี๋ยวมึงแม่ไว้เอาป่ะ
เหลืออีก
เบาแมงแม่ละ
เหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์หมดเลย
เออผมมีละเบาสักอย่างละ
ยังอ่ะ
เรียบร้อย
กำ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 
กำกำกำ
เออใช่ใช่หมานได้เว้ย
จีเลย
ต่อไปจิ๊บมันอยู่เนี่ย
ยอมแต่งอ่ะ
บัตโต้
โอ้ย
ไปหาร้อยนะ
ต้องคน
ไป
เอ้า ฮัลโหลฮัลโหลไอ้